สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกี้ก็ จะมาทำนะคะ ดึงหน้านะคะ ยกกระชับนะคะ นี่ ให้ดู เนื่องจาก เรามีตรงนี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กี้ก็จะมา ยกกระชับหน้าค่ะ เก็บเนื้อที่ห้อยตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแป๊บหนึ่ง ขออีกเครื่องหนึ่งก่อนนะ เป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็จะเข้าห้องผ่าตัดอีกแล้วค่ะ นี่ ให้ดูทำไมถึงตัดสินใจ ยกกระชับหน้านะคะ ดึงหน้านะคะ ก็เพราะว่า ด้วยตามวัยด้วยแล้วก็ คือเราเคยฉีดไขมันที่หน้าค่ะ เคยฉีดเยอะมากแล้วมันค่อนข้างที่จะหย่อนนะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ เห็นไหม เวลาพูดอ่ะ มันค่อนข้างที่จะชัดมาก ประกอบกับ ปีหน้าก็อายุ 35 แล้วนะทุกคน มันก็เลยแบบว่ามีตรง เนื้อตรงช่วงเนี้ยค่ะ มันทำให้ดูหน้าแก่ดูหน้าไม่สวยนะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะยกกระชับหน้าตรงนี้นะคะ ให้ดู นี่ก็จะดึงหน้าแล้วก็ดึงตรงคอนะคะ เนี่ยเห็นปะ เวลาที่ ลองเอามือดึงอ่ะ มันจะเห็นชัดเลยว่าถ้ากรอบหน้าเราสวยขึ้นอ่ะ มันก็จะดีขึ้น เพราะว่าอ่ะให้ดูข้างที่ไม่ ได้ดึงนะคะ เห็นปะ มันก็จะหย่อนแบบชัดเจนมากเลย เวลาถ่ายรูปก็ค่อนข้างที่จะยาก สู้ๆค่ะพี่กี้ขอบคุณนะคะ ตอนนี้ก็ให้น้ำเกลือแล้วนะคะ กี้จะใช้ เทคนิคในการดมยาสลบนะ ไม่ได้ทำยาชานะคะ ให้ดู สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ปีใหม่หน้าต้องเด็กนะคะ เวลาเอาผมปิดก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่เวลาที่ แบบว่าเปิดผมอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ถ่ายรูปมุมเสยอาจจะเห็นชัดมากว่าเนื้อตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะหย่อนลงมานะคะทุกคน เนี่ย กี้ก็เลยตัดสินใจ ดึงหน้าแล้วก็ดึงคอนะคะแผลเอาไว้หน้าหูเดี๋ยวจะรีวิวให้ทุกคนดูนะคะว่า ก่อนหลังทำเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็มาถ่ายให้ดูตอน ก่อนทำนะคะครั้งนี้ทำที่ MD Clinic นะคะ ปีนี้เป็นการผ่าตัดรอบที่3รอบที่3นะคะทุกคน สวยสมใจนะคะขอบคุณค่ะเนี่ยเวลาที่ ทำอย่างเงี้ยกรอบหน้ามันจะเห็นแบบเนื้อที่มันห้อยแบบชัดมากเลยอ่ะ ก็เลยตัดสินใจที่จะ ผ่าตัดยกกระชับใบหน้านะคะ ดึงหน้าค่ะออยเนี่ย ก็จะดึงคอนะคะแล้วก็ดึงแก้มด้วยค่ะเนี่ย เนื้อมันเหลือเยอะมาก นี่ค่ะเห็นไหม เดี๋ยวพอหลังทำเสร็จอ่ะเดี๋ยวกี้จะลงแผลให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ดึงหน้าตอนนี้ที่ MD นะคะดึงแก้มอยู่ที่ 50,000 นะคะ 49,000 ถ้าเกิดทำ2อย่างน่าจะอยู่ที่ 80,000 นะคะเป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ ถ้าดึงคอด้วยอ่ะน่าจะ 80,000 ค่ะ นี่ ให้ดู เนี่ยเห็นไหม ใครที่มีปัญหาแบบว่าตัดกรามแล้ว มีปัญหาแบบหน้าหย่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถจะใช้วิธีนี้ได้นะคะทุกคน ดึงหน้าเพราะว่ากี้ลองทำไฮฟูทำหลายอย่างแล้วว่ามันก็ไม่ขึ้นกี้ก็เลยแบบว่าตัดสินใจที่จะยกกระชับหน้านะคะแล้วก็ประกอบกับช่วงปีใหม่มันค่อนข้างที่จะว่างด้วยค่ะก็เลยแบบว่า ทำเลยตัดสินใจทำเลยนะคะ ก็ให้คุณหมอแบบว่า ทำแผลให้สวยที่สุดเดี๋ยวก็จะมารีวิวแผลให้ทุกคนดู จริงๆแล้วอะ ตัดกรามตัดโหนกอะกี้ทำรอบแรกอะหน้าไม่หย่อนเท่าไหร่นะแต่มีปัญหาตอนที่ดูดไขมันฉีดอะแล้วเหมือนไขมันมันหย่อนลงมาอันนี้คือทั้ง เขาเรียกว่าอะไรทั้งดูดไขมันกรอบหน้าแล้ว ไขมันกรอบหน้ามันก็เล็กลงนะคะแต่ มันมีเนื้อส่วนที่ห้อยลงมาแบบเนี้ย คือทำหลายอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นร้อยไหมทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ได้แป๊บเดียวอยู่ได้ประมาณ3 เดือนมันก็ กลับมาหย่อนเหมือนเดิมก็เลยตัดสินใจที่จะทำไปเลยนะคะ ผ่าตัดกรามต้องดึงทุกคนไหมไม่ดึงทุกคนค่ะเพราะว่า บางคนเนื้อเยอะบางคนเนื้อย้อยแต่สำหรับกี้อ่ะกี้หย่อนตั้งแต่ดูดไขมันฉีดหน้ารอบที่สองแล้วมันทำให้เนื้อมันหย่อนลงมาแบบเนี้ย ได้ค่ะถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวกี้จะรีวิวให้ดูนะคะว่าหลังทำเป็นยังไงนะคะหนูก็เป็น รอดูรีวิวจากแม่เลยได้ค่ะ ถ้าดึงแก้มอย่างเดียวตอนนี้อยู่ที่ 49,000 ค่ะ ผ่าตัดกรามอ๋อ แป๊บหนึ่งนะคะ ผ่าตัดกรามแบบบางคนแบบ ผอมๆเนื้อน้อยก็ไม่เป็นนะ อย่างกี้ตัดกรามรอบแรกก็ไม่เป็นมาเป็นดูดตอนดูดไขมันฉีดหน้ารอบสอง ดูดเยอะเกินไปฉีดเยอะเกินไปนะคะมันก็เลยแบบว่าเป็นเนื้อห้อยแบบเนี้ย ก็เลยจะต้องดึงคอตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ดึงแก้มนะคะ รอชมความสวยค่ะขอบคุณค่ะ อยากเห็นตอนทำไปด้วยพี่กี้ไม่ได้ค่ะแม่เพราะว่า มันค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงเพราะว่าตอนที่ลง ขูดฟิลเลอร์หน้าผากก็ feedback ไม่ดีนะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะน่ากลัวทุกคน เดี๋ยวให้ดูตอนเสร็จละกัน นี่ คุณหมอก็จะทำ แผลแบบปราณีตที่สุดนะคะ เนี่ยตรงนี้ชัดมาก มันทำให้แบบว่าเป็นปมด้อยเลยอะเวลา shading หน้านะต้องแบบ คัดกรอบตรงเนี้ยชัดแบบ คัดกรอบแบบดำปิดปีเลยอะทุกคน อุ้ย เห็นหลีหรือเปล่า ฮัลโหลว่าไงพี่โน้ต หนูไลฟ์สดอยู่ ค่ะทำไมเอ่ย โอเคค่ะค่ะ โอเคเดี๋ยวมารอดูกันเพราะว่า ครั้งนี้กี้ทำรอบที่สองแล้วนะทุกคน เพราะว่ารอบแรกทำแบบว่า mini lifting นะคะก็จะเปิดแผลตรงเนี้ยก็จะเห็นแผลอยู่นิดนึงเป็นเส้นๆนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยจะเห็นชัดเลยว่ามันหย่อนลงมา เนี่ยก็เลยจะเก็บขึ้นแบบเนี้ยค่ะ ก็จะมีแผลหน้าหูแล้วก็หลังหูนะคะ อยากสวยเหมือนมากกี้เมามอยค่ะไม่สวยค่ะ ไม่สวยแต่แซ่บและอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ให้ดูหน้าเก่าก่อน ว่ามันจะยกขึ้นเยอะหรือเปล่านะคะ แต่คุณหมอว่า confirm ให้ว่าแผลเนียนแล้วก็ ยกเยอะแน่นอนสมหวังแน่นอนนะคะ ให้ดูหน้าด้านข้าง เนี่ยเห็นปะ กี้ผ่าตัดที่ MD คลินิกสาขาลาดพร้าวนะคะ ทำอะไรอีกยกกระชับหน้าค่ะ ดึงหน้านะคะตรงนี้ เก็บหน้าเพราะหน้าหย่อนมาก หมอว่าน่าจะตัดได้ถึงประมาณ1 เซนเลยนะคะเพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมารอดูกันว่าหลังทำเป็นยังไงเดี๋ยวลองดึงให้ดูก่อน ตอนนี้หน้าปกติใช่ไหมเดี๋ยวรอดูตอนดึง มันอาจจะขึ้นไม่ได้ขนาดนี้ก็ รอดูก่อนนะว่าจะเป็นยังไง นี่ค่ะ เวลาดึงเสร็จก็น่าจะประมาณนี้นะคะทุกคน แต่มันก็น่าจะมีความบวมอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากี้เห็นคนไข้ที่ทำไปหลายๆเคสอะทำไปแล้วสวยขึ้นกี้ก็เลยตัดสินใจว่าทำไปเลยดีกว่านะคะ พี่กี้ทำอะไรคะวันนี้ดึงหน้าค่ะดึงหน้าดึงคอนะคะ สวยรับปีใหม่เด็กรับปีใหม่ค่ะ จำหน้าตอนนี้ไว้นะเดี๋ยวจะมารีวิวตอนเสร็จนะคะว่าเป็นยังไงบ้างจะเบลอ ยาสลบมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวต้องรอดูนะทุกคน เนี่ยเห็นปะเนื้อเยอะมาก มันเกิดจากอะไรคะเนื้อเยอะก็คือกี้เป็นคนที่เนื้อแก้มเยอะอยู่แล้วทุกคนมันก็เกิดได้จากหลายสาเหตุนะไม่ว่าจะก่อนทำกี้ก็ ก่อนทำหน้าเลยอะ่ะมันก็มีเนื้อหย่อนนิดนึงอยู่แล้วนะ แล้วก็ประกอบกับ ดูดไขมันฉีดหน้าแล้วมันหนักแล้วมันไหลลงมาแล้วก็มี ตัดกรามตัดโหนก2 รอบนะมันก็มีนิดนึงพอตอนนี้มัน น่าจะเป็นเยอะๆตอนดูดไขมันฉีดหน้ารอบ2อ่ะ กินอะไรคะทำไมสวยขนาดนี้ป้ากี้เมามอยนะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูหน้าห้องผ่าตัดด้วยคุณหมอจะว่ายังไงบ้างนะคะ กี้ก็ consult แล้วหมอว่าพยายาม ทำแผลให้สวยที่สุดสมหวังแน่นอนนะคะก็เลยตัดสินใจทำนะคะพี่กี้หน้าเปลี่ยนทุกปีทำหน้าเก่งมาก เคยตัดไขมันกระพุ้งแก้มไหมคะไม่เคยตัดค่ะเคยแต่ดูดไขมันฉีดหน้ารอบนั้นอะทำให้หน้าหย่อนแบบเยอะที่สุดเลย เนี่ยเห็นปะ ชัดมากเลยอะก็เลยตัดสินใจที่จะ ดึงหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวมารอดูกัน ทำเลยค่ะสวยๆเดี๋ยวทำตามได้ค่ะก็มารีวิวให้ดูก่อน <laughs> ทำอีกแล้วแน่นอนค่ะเนี่ยเวลาพูดอะมันจะเห็นชัดเลยว่าแก้มตรงเนี้ย มันทำให้เราหมดความมั่นใจในการพูดอะบางที คิดอยู่นานนะว่าจะทำแบบ รีวิวหรือว่าจะทำแบบเป็นความลับดีเพราะว่า บางที ทำบ่อยๆคนก็อุ๊ยพี่กี้ทำอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เกรงใจคนดูอะว่าเห็นแล้วหน้าบวมอีกแล้วไม่อยากให้ทุกคนแบบเป็นห่วงอะ แต่พอหลังทำมันก็สวยมันก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลานิดนึงนะของแบบเนี้ย คือทำอะไรก็แล้วแต่ก็ใช้เวลาในการยุบบวมนิดนึงนะคะ ชัดมากเลยอะเห็นปะ วันนี้มาถ่ายมุมเสยให้ทุกคนดูนะคะ ด้วยตามวัยด้วยหนึ่งแล้วก็ดูดไขมันฉีดหน้าหนึ่ง สองก็อาจจะโหนกแก้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะโหนกแก้มเราค่อนข้างที่จะใหญ่มากก่อนทำ แต่พอ เอาออกอะโหนกแก้มเราเล็กมากนะคะ ที่คนถามว่าต้องทำทุกเคสไหมไม่ได้ทำทุกเคสนะ บางคนก็ ไม่ต้องทำเลยบางคนที่ผอมๆอะค่ะ ขูดสารหน้าผากเท่าไหร่คะ ถ้า MD คลินิกอยู่ที่ประมาณ 26,000 นะคะไม่รวมฉีดยานะคะคุณหมอเก่งมากรอชมค่ะ โควิดหยุดระบาดจะตามรอยความสวยน้องกี้ค่ะอิจฉาสุดๆสวยทุกๆปีขอบคุณนะคะพี่ยูพิน ให้ดูชัดๆ เนี่ย ไม่ชอบตรงนี้เลยอะ เลยตัดสินใจทำนะคะ เดี๋ยวมารอดูกันว่าหลังทำหน้ากี้จะเปลี่ยนแค่ไหนนะคะ น้องทำอะไรมาคะกำลังจะดึงหน้าค่ะดึงหน้ากับดึงคอนะคะ ใครที่มีคำถามก็สามารถ พิมพ์มาได้นะคะเดี๋ยวตอบให้นะคะ ราคาเท่าไหร่คะถ้าดึงแก้มอย่างเดียวอยู่ที่ 50,000 ค่ะถ้าดึงคอด้วยก็2 อย่าง 80,000 ค่ะดมยาสลบนะคะ ไม่ได้ใช้ยาชานะคะราคานี้จะเป็น ราคาที่ดมยาสลบนะคะ ถ้าเคยทำจมูกที่ MD จะไปแก้ที่เดิมอีกรอบราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ ประมาณ 5,000 10,000 นี่ราคาแก้เปลี่ยนทรงนะคะ ราคาเท่าไหร่คะพี่สนใจราคาอยู่ที่ดึงหน้านะคะ 49,000 ค่ะเป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ <coughs> ถ้า ดึงคอด้วยอยู่ที่ 80,000 ค่ะ สลบ กี่ชั่วโมงคะพี่กี้ผ่าตัดแบบนี้ น่าจะประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ อะไรหรอพี่นุชจะไปนี่หรอ
ไม่ มาหาหนังสือ
อ๋อ เดี๋ยวรอดูของ พี่กี้ละกันนะคะว่าหลังทำเสร็จเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มแบบว่าตื่นเต้นนิดนึงเมื่อกี้ตื่นเต้นตั้งแต่เจาะ ให้น้ำเกลือแล้วแบบ เฮ้ย จะต้องทำอีกแล้วหรองงมากเลยอะ ดึงหน้ากับคออย่างเดียวเหรอคะใช่ค่ะดึงหน้ากับคอค่ะ ตอนนี้มันเห็นคางไม่ชัดด้วยเพราะว่า มัน เนื้อมันหย่อนนะคะก็เลยตัดสินใจดึงอีกรอบหนึ่งนะคะรอบนั้นดึงตอนที่ดูดไขมันฉีดหน้าด้วยก็เลยแบบว่า มันไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่เพราะว่าหน้าเราบวมนะคะคือเราใจร้อนน่ะก็คือ จะบอกทุกคนเลยว่าถ้าทำศัลยกรรมอะ รอให้ทุกอย่างมันเข้าที่ก่อนแล้วค่อยไปทำดีกว่านะคะ โอเคค่ะ ถ้าได้แก้อีกรอบเดี๋ยวทักน้องกี้ไปให้ดูแลนะคะรอบที่แล้วแม่ชีบิวดูแลหนูค่ะได้ค่ะยินดีเลยนะคะ พี่กี้ทำอะไรคะดึงหน้ากับดึงคอค่ะ เดี๋ยวให้พี่หมอเดี๋ยวขอไปคุยกับพี่หมอนิดนึงดีกว่าพี่โน้ตช่วยหนูถือกล้องหน่อยได้ปะ โอเคค่ะ เดี๋ยว ขอคุยกับพี่หมอแป๊บนึงรอดูความสวยหลังผ่านะคะขอให้ปลอดภัยขอบคุณมากเลยค่ะ เขียนให้น้องหน่อย น้องจะ ทุกคนเดี๋ยว จะพาไปเข้าตรงห้องผ่าตัดนะคะเดี๋ยว ขอคุยกับคุณหมอประดิษฐ์นิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะคะในการ ทำของเคสน้องกี้นะคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวให้ คุยกับ คุณหมอนะคะว่ายังไงบ้าง น่าจะเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ พี่หมอคะรบกวนนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ นะ ใส่หมวกก่อน
มีคนอยากรู้มากว่าวันนี้ จะทำอะไรให้น้องกี้บ้างคะพี่หมอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
เดี๋ยวขอพี่หมอแต่งตัวนิดนึง
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นอยู่ค่ะ
เออ
เห็นอยู่แปลว่าอุ้ยมาในห้องไม่มีสัญญาณ
อ่ะ ทำอะไรนะ
สวัสดีค่ะพี่หมอ
จ้า
ของน้องกี้วันนี้ทำอะไรบ้างคะพี่หมอ
พี่หมอจะลิฟหน้ายกมุมปากกับร่องแก้มให้ขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ทำตัวนี้ที่โทษน้องกี้ไปทำกรามมาทำให้เนื้อหนังตรงนี้มันหย่อนคล้อยเราจะดึงตรงใต้คางบริเวณลำคอนี้ขึ้นมาไว้ที่หลังหูนะครับ
ค่ะ
มุมปากนี้จะถูกยกขึ้น ไว้ที่หน้าหู จะซ่อนแผลให้สวยงามที่สุดครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเพราะมีคนรอดูเต็มเลยนะพี่หมอ
โอ้สุดยอดครับทำสุดฝีมือสุดความสามารถระมัดระวังสุดยอดสุดยอดครับ
ยากไหมคะพี่หมอเคสแบบนี้
ยากแต่สำหรับน้องกี้พี่หมอไม่ยากเลยครับ
โอ้ยพี่นุชกดหยุดแล้ว
ไม่มันไม่มีสัญญาณ
เอาเหรอ อ๋อกดเลยแป๊บนึงนะ
เปิดตรงไหนเปิดตรงไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน
เออ
ยกกระชับหน้านะคะดึงหน้านะคะก็เพราะว่า
โอเค มันไม่มีสัญญาณ
เดี๋ยวรอดูนะคะ
คือพี่หมอจะเน้นตัดตรงนี้ฮะมีร่องแก้มตรงนี้มุมปากตกนิดหน่อยแต่ตรงนี้ห้อยเยอะงั้นเมื่อเราดึงขึ้นตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เนี่ยจากตรงนี้ที่เราเคยปรับกรามมันจะเรียกมากับกรามตรงนี้ที่ห้อยนิดหนึ่งที่ลำคอเราจะดึงและแผลเป็นจะอยู่หลังหูครับส่วนที่มุมจมูกกับมุมปากนี้จะถูกรั้งมาไว้ที่หน้าหูครับเราจะซ่อนแผลให้เนียนที่สุดเพื่อให้มองไม่รู้เลยว่าได้ดึงมาไว้ตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่หมอ
แต่ระยะเดือนแรกจะเห็นชัดแต่หลังจากเดือนแรกไปไม่ก็เห็นแล้วครับ
ค่ะ หลังจากออกจากห้องผ่าตัดอย่าลืมไลฟ์ด้วยนะพี่กี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้ นี่นะคะก็พี่หมอก็มีออกผลิตภัณฑ์กาแฟโควิดด้วยนะคะ ใครที่แบบว่า อยากกินกาแฟที่อร่อยแล้วก็ได้เสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยก็สามารถ
ป้องกันโควิด ทำบุญด้วย
สอบถามได้นะคะแล้วก็รายได้ก็จะแบ่งทำบุญด้วยใช่ไหมคะพี่หมอ
ใช่ครับใช่ครับให้ อะไรพระพุทธบาท
ค่ะ
ของ พระพุทธบาท
น้ำพุ
ผู้อาน้ำผู้ที่ป่วยเอและผู้ด้อยโอกาส
อือหือ
เราจะหาทุนให้เขาประมาณตั้งเป้าไว้นะครับ10 ล้านในปีหน้า
ค่ะ โอ
จะพยายาม
้ยสาธุบุญด้วยนะคะพี่หมอ
ครับก็จะต้องมีน้องที่ช่วย
ค่ะ
ถึงจะสำเร็จ
ใครที่สนใจอยากยกกระชับหน้าเสริมหน้าอกอะไรต่างๆนานาศัลยกรรมนะคะก็สามารถมาทำที่ MD ได้นะคะกับพี่หมอประดิษฐ์นะคะคือ ใส่ใจคนไข้มากๆนะคะแล้วก็แบบว่า
ต้องปังแน่นอนครับต้องปังแน่นอนั
ป งๆแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ
เพราะว่าสวยเป็นหยดน้ำ
ดีนะตรงที่ขาที่สุดนะ
อุ้ยหน้าอกสวยมาก
ที่ขาเลย
แต่ ลงไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเพจโดนบอก
เดี๋ยว
ใครแบบว่าสนใจอยากมาทำก็สามารถ ติดต่อเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวกี้จะลงแผลให้ดูหลังทำด้วยเพราะว่า
ต้องปิดลงก่อน
หลังจากไลฟ์อันเนี้ยคือมีคนสนใจเยอะมากว่า แผลดึงหน้าจะเป็นยังไงบ้างหลังทำจะยกเยอะแค่ไหนเดี๋ยวมารอดูกันหลังทำนะคะเดี๋ยวกี้จะเอาตัวเองนั่นแหละรีวิวให้ดูเลยว่าหลังทำจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทำนมกับคุณหมอประดิษฐ์5 ปีแล้วค่ะตั้งแต่ม.6 ตอนนี้นิ่มมากได้เลยขอบคุณนะคะ ใครที่แบบว่าสนใจยังไงแบบว่าอยากให้คุณหมอดูก็สามารถเข้ามาให้คุณหมอดูได้นะคะไม่ใช่แบบว่าทำไปแล้วจะแบบเฮ้ยทิ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ทำที่ MD Clinic ค่ะทุกคนนี่เห็นไหม ขอให้คุณสวยขึ้นและรวยขึ้นนะคะ อยู่ตรงนี้ดีกว่าพี่นุชเดี๋ยว
ค่ะ
พี่นุชถือกล้องให้น้องหน่อย
ได้ค่ะได้ค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกทีพี่นุชให้นะคะมาตรงนี้ก่อน พี่นุชมาตรงนี้
เออ
โอเคเหยียบมาอีกเลยเอาตัวเหยียบมามันจะไม่
อ่าอ่า
นี่ ให้ดูก่อนทำชัดๆนะคะอีกทีหนึ่งนี่เห็นไหม เวลาหันข้างเนี่ยจะเห็นชัดมาก ใครที่มีปัญหาแบบเดียวกับกี้นะคะสามารถเข้ามาปรึกษาได้นะคะ ถ้าหนูอยากแก้กับคุณหมอ ลดราคาไหมคะพี่กี้เพราะว่าเป็นลูกค้าเก่า MD ได้เลยค่ะ ก็ถ้าเป็นคนไข้เก่าก็จะเป็นราคาอัพไซด์นะคะ แม่ราคาที่แม่ทำอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ ดึงหน้าโปรโมชั่น ดึงแก้มอะค่ะอยู่ที่ 49,000 ใช่ไหมพี่นุชตอนเนี้ย
อ่า50,000
แล้วก็ดึงคอด้วยเท่าไหร่
อ่า 50,000อ่า
โอเคก็ประมาณ 50,000 เมื่อกี้บอกผิดนะคะก็จะเป็น 50,000 บวก 50,000 นะคะ
เออค่ะ
ทักเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูก็คือ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะกี้ก็ดึงหน้านะคะวันนี้ยกกระชับหน้านะคะเดี๋ยวมาดูกันเห็นไหม มันเป็นปมด้อยเวลาหันข้างอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ย ห้อยลงมานิดนึง ก็เลยแบบว่าจะเก็บตรงนี้ให้มันเนียนขึ้นนะคะ พอเราอยู่ใกล้หมอไงเราจะไม่ทำก็ไม่ได้ถูกปะ เพราะว่า เวลาคนที่มาทำอ่ะเขาก็จะไม่มั่นใจเนอะเวลาที่เห็นหน้าเราแบบว่า
ใช่
ไม่เป๊ะอ่ะ
ค่ะ
ให้ใคร ไลฟ์ระหว่างทำไหมคะอยากเห็น ระหว่างทำไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ
ถ่ายไม่ได้
ถ่ายไม่ได้เพราะว่ามันจะ
เดี๋ยวโดนบล็อก
น่ากลัวมีเลือดมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เดี๋ยวโดนบล็อก
แม่สวยๆปังๆนะขอบคุณค่ะยังไงก็ติดตามรอชมนะคะ ให้ดูหน้าใกล้ๆจำหน้าเก่าไว้นะทุกคน
ตื่นก่อนตื่นนะตื่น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 
จำหน้าเก่าไว้นะทุกคนเดี๋ยวจะมารีวิวหน้าใหม่ให้ดูแล้วก็เดี๋ยว
ตื่นนะ พี่ ลืมตาลืมตาลืมตา
ลงแผลหลังผ่าตัดให้ดูด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า